ฉีดวัคซีนไปหกเข็ม
เอา อืม
ล่าสุดก็คือเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงสุดท้ายเข้าไปเช็คเกิดจากปลายประสาทมันแบบเหมือนรับเชื้อทีนี้หมอก็เลยวินิจฉัยว่าจริงๆอาการพวกนี้ ที่โรงพยาบาลเป็นเยอะมากครับเราเจริญกรุงประชารักก็คือเกิดจากการฉีดวัคซีนเยอะแล้วมันไปเปลี่ยนพวกยีนโครโมโซมในร่างกายมันทำให้เปิดรับไวรัสง่ายขึ้นมันก็จะทำลายส่วนต่างๆของผมมาขึ้นสมองเดินไม่ได้ยี่สิบวัน ก็เพิ่งฟื้นตัวแต่บางคนเป็นแบบนี้เยอะครับที่โรงพยาบาลตอนนี้เป็นเยอะเลยแล้วหมอเขาจัดส่วนเลยว่าอยู่ในพวกที่มารับจากวัคซีนทั้งนั้นเลย
ผมเตือนแล้วไม่เหรอว่าไม่ให้ฉีด
ใช่ใช่
แล้วไม่ฟังผมเอง
คุณ คุณหมอเตือนแล้วแล้วผมไปฉีดซีไอไฟเซอร์มานั่นแหละ
ไฟเซอร์สองเข็มก็เลยเรียบร้อยเลย
รู้เรื่องเลยครับ เรียบร้อยครับ
ผมบอกแล้วว่ามันมันอาจไม่เป็นตอนนี้เดี๋ยวอาจจะเป็นตอนหลังอยู่เฉยๆเกือบจะไอ้นำมาพาดแล้วมีเยอะมากมะเร็งก็เยอะ
คุณหมอเคยเตือนผมแล้วครับ ใช่ครับ
นะอันตรายมากเลยบอกแล้วว่าอย่าฉีด
เนี่ยผมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้ยังไม่ถึงยี่สิบวันเลยครับเพิ่งจะเดินได้เนี่ยครับ
เพื่อนผมตายไปเยอะนะแล้วหมอจุฬาก็ตายไปเยอะเดี้ยงก็เยอะผมบอกครับผมเตือนทุกคนแต่ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็คนรถผมก็มีปัญหาผมก็ต้องมารักผมก็ต้องตามมารักษาโดยการใช้สมุนไพรรักษา
อันเนี้ย เชื่อเถอะครับ
ยาฝรั่งใช้ไม่ได้
ผมบอก ผมบอกเชื่อเถอะครับเพราะว่านอนโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้เป็นเกี่ยวกับวัคซีนทั้งนั้นเลยครับ
ให้สวดมนต์ภาวนาไว้นะโอเคพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าช่วยได้โอเคขอบคุณครับนี่